เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่จังหวัดพะเยาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับชวนเคาท์ดาวน์ปีใหม่นะครับในมหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งามริมกว้านพะเยาที่จังหวัดพะเยาครับ นางนรมน ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมการเกษตรและท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งามริมกว้านพะเยาครับซึ่งงานดังกล่าวนะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองจังหวัดพะเยาเพื่อเผยแพร่ความรู้ในการส่งเสริมการเกษตรระดับพื้นที่อย่างครบวงจรของระบบการผลิตสินค้าเกษตรเผยแพร่ความรู้นวัตกรรมด้านการผลิตการตลาดทั้งพืชสัตว์และประมง
นอกจากนี้ยังเป็นการเชื่อมโยงการจัดกิจกรรมทางภาคการเกษตรในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ที่มีจุดแข็งในสินค้าอัตลักษณ์ จี ไอ ค่ะ เช่น ลิ้นจี่ฮงฮวย ข้าวก่ำล้านนา ข้าวหอมมะลิจังหวัดพะเยา สับปะรดภูแลจังหวัดเชียงราย กาแฟเทพเสด็จจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งเป็นโอกาสอันดีในการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาและพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ที่มีเสน่ห์ทั้งการท่องเที่ยวเชิงเกษตร วัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืน โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ ร่วมชมขบวนแห่จาก สิบ ชุมชน การแสดงวัฒนธรรมล้านนาพื้นเมืองที่หาชมได้ยาก ชมไม้ดอกไม้ประดับเมืองเหนือนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหลายภาคส่วนได้ร่วมจัดกิจกรรมเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พร้อมจัดเต็มกับคอนเสิร์ตทุกคืนตลอดการจัดงานอีกด้วย